โมเมนต์อบอุ่นนนกุลเข้าไปกอดปลอบน้องปีใหม่กลางงานเลี้ยงแฟนๆเห็นแล้วแห่ชมทั้งคู่ สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate ควันหลงงานเลี้ยงปีใหม่บริษัทโพลิพัสที่เหล่าพิธีกรไปร่วมสนุก บอสนิดอรพันธ์จัดเต็มเลี้ยงฉลองแจกไม่อั้นเหล่าพิธีกรรายการของบริษัทและทีมงานสนุกสนานทั้งมีนักร้องดังมาร่วมสร้างเสียงเพลง และเล่นเกมลุ้นรางวัลกันค่ะ ชมพู่อารยาก็มาพร้อมลูกๆทั้ง 3 คน น้องสายฟ้า พายุ และน้องแอบิเกล คุณหนุ่มกรรชัย เสนาลิง คุณผัดไทย และดีเจบุ๊กโกะเป็นต้นค่ะ บรรยากาศเนี่ยเรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆ งานนี้นะคะ คุณแอฟทักษอรเนี่ยนอกจากพาน้องปีใหม่มาแล้ว ยังมีหนุ่มหน้าใสอย่างนนกุลหวานใจมาร่วมในงานด้วย ถึงกับโดนแซวเป็นระยะนะคะ แถมมาร่วมสนุกเล่นเกมกับเหล่าพิธีกรและทีมงานอย่างกลมกลืนเลย โดยมีคลิปหนึ่งนะคะ มีการเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีเหล่าเด็กๆทั้งน้องเกลสายฟ้าพายุ และน้องปีใหม่รวมเล่นสนุกด้วย ก่อนจะชิงเก้าอี้สุดท้าย โดยน้องสายฟ้าและน้องปีใหม่ ก่อนน้องปีใหม่นะคะ จะยอมสละเก้าอี้ให้น้องสายฟ้า ชนะได้รางวัลไป ทางนี้นะคะมีโมเมนต์น่ารักที่นนกุลก็เดินเข้าไปกอดน้องปีใหม่ปลอบให้กำลังใจกันด้วยทำเอาแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ทั้งชม น้องปีใหม่ยอมเสียสละให้น้องสายฟ้า และแห่ชมนนกุลพอไมโครเวฟอบอุ่นรีบเข้าไปกอดปลอบใจน้องปีใหม่ทันที
คนนี้ได้ อันนั้น ใครมาทีหลังครับ สายฟ้าหรือพายุครับ สายฟ้ามาทีหลังหรือพายุมาทีหลังครับ อ้าว อ้าว อ้าวใคร พายุจบ สายฟ้าได้ หวานไม่แทนหลานแล้วหลานเศร้าเลยอ่ะ ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งขอโทษนะคะลีโอไปไหนคะยังไม่เห็นหน้าเลยผู้จัดการฉันเลยค่ะ